ศิวะจันเหลืองครับ
ศิวะจันเหลืองเนาะโอเคอันนี้เป็นหมายจับของศาล
ครับ ครับ
อาญานะครับอันนี้ชื่อเราไหม
ครับ ชื่อผมครับ
เลขบัตรประชาชนเลขเราเลยไหม
ภาพนิ่งครับวิดีโอภาพนิ่ง
อ่าใช่ครับ
เนาะโอเคพอดีที่มา ตามอำนาจของศาลนะครับเราหมายจับ
ครับ
ข้อหาร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อถือครอง การครองอสังหาริมทรัพย์นั้น ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเข้าไปในการทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดย ร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไปในเวลากลางคืน ร่วมกันตั้งแต่5คนขึ้นไปของสิ่งใดผู้อื่นเพื่อกระทำการใดหรือจำนนต่อสิ่งใดหรือยอมจำยอมต่อสิ่งใดโดยการทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพหรือชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจตนเองของผู้อื่น เรารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะ
ครับผม
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบก่อน
แล้วผมต้องทำไง
เดี๋ยวเป็นขั้นตอนอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้จะพาตัวเราไปที่ทำการเนาะสถานที่จับกุมแต่เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำที่เราใช้ให้การอาจเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้เนาะเรามีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบสถานที่แล้วก็การถูกจับกุม พบปรึกษาทนายความเนาะได้รับการเยี่ยมได้รับการรักษาพยาบาล มีสิทธิ์ได้รับการสอบสวนด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรมนะครับเราทราบสิทธิ์แล้วนะ
ครับ
เคยถูกจับกุม
ตรวจสอบนะ พนักงานสอบสวน สน.
น้องคนเนี้ย
บางว่านะครับเป็นผู้ร้องนะ
น้องเนี่ยเราอะ
ด้วยนายบัณฑิต โชติชื่อเราใช่ไหม ซึ่งข้อหาว่ากระทำความผิดฐานบุกร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะ ซึ่งอยากรู้ว่าเราค่อยมาดูรายละเอียดทีหลังก็ได้
ตัวเลขบัตรตัว อันนี้เราใช่ไหม เรานะ
คือ
บัณฑิตเป็นโพดเลขบัตร
ทะเบียนราษฎร์ของเรา
เรานะตัวเรา
ถ่ายรูปเขา